ด้วยความคิดถึงหลายๆคนก็เฝ้ารอวันว่างที่จะมาเจอกัน
ที่มา ครับผม ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ประจวบเหมาะก็อ่านั่นแน่กันเออวันไปเจอกันวันนี้ดีกว่านะคะค่อยจะได้เจอกัน
อ่าฮะ
เออ
เออ
งงเอองง
อะไรวะโอ้
หนูกินยาหลายวันแล้วหนูแบบไม่ไหว
อ่า สุดท้ายแล้วก็ได้มาเจอกันที่นี่นะครับ
เออใช่
ได้มาพบเจอแล้วก็นะครับมาสนุกกับพวกเรา
มีใครมาเจอกันวันแรกไหมคะเพิ่งได้มาเจอกันมีไหมคะ
มีใครที่เพิ่งเคยเจอ แอนอรดีและบอยศิริชัยครั้งแรกบ้างฮะ
อ๋อ ส่วนส่วนมากจะเจอกันในไลฟ์สดใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วก็ TikTok ใช่ไหมคะ
ครับผม
เออทีแรกก็ไม่ดูกันหรอกแบบว่าเอ๊ะแบบเลื่อนไปเลื่อนไปอะไรวะมีแต่สองคน
มีแต่ มีแต่แนวเดียวเลย
มันเลยแบบกันเลยต้องกันเลยต้องไปเบิง
อ่า
พอไปเบิงแล้วกันเลยเขาไปเท้าความเก่าความหลังไปเบิงเบิดมือเบิดขึ้นบ่หลับบ่นอนเม็นบ่ค่ะ
อ่า เนี่ย บอกเนี่ยมีด้วย
ใช่ไหมคะแม่
ใช่
ถูกต้องเนาะ
รู้ทุกอย่างเลย
ไม่นอนเลยใช่
อ่า
สีเสื้อก็เห็นเห็นมันจะออกส้มๆแดงๆหน่อย
ครับ
ใช่เฮ้ย
เนี่ย
น่ารักมาก
รู้รู้ดีด้วยนะครับสำหรับพวกเรานะครับวันนี้
ใช่ จริงจริงๆแล้วนี่คือแบบว่าช่วงนี้เราก็ทุลักทุเลกันเมื่อคืนนี้รู้หรือยังเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้ว ได้ยินข่าวอยู่
เมื่อคืนรู้หรือยัง
เป็น
พอดีคุณแม่แอนนะคะคุณแม่แท้ๆเลยคุณแม่แล้วก็
อ่าฮะ
แม่แม่หักเนาะเราอยู่บันโพนที่นี่เรามาเบิงแอนอยู่งานกับชาติสารคามเมื่อคืนนี่แล้วขากลับก็คือประสบอุบัติเหตุนะคะ
ครับผม
ก็เมื่อคืนก็ไปเฝ้ารถคุณแม่จนถึงเกือบเช้าเลยกับพี่บอยกับทีมงานทุกคนแต่ว่าอันนี้คือนี่นะคะไป
<laughs> ใช่แล้ว
happy birthday อาจารย์มือคีย์บอร์ดด้วย
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ว่าอะไรรู้เรื่องยังเลยอันนี้ไปนั่ง
เนี่ย
อยู่ข้างทางคุณอ่ะ
เนี่ย
แต่ก็คุณแม่ไม่เป็นไรมากนะคะก็มีแบบปวดปวดตรงนิดหน่อยก็ไม่ได้มีเลือดอะไรแต่ว่าก็สามคนไปคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แม่แม่ฮักกันนะแล้วก็แล้วก็แม่แอนไปก็ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรถือว่าเขาเขาใช่ค่ะก็
จะเห็นมั้ อ่าฟกช้ำนิดนึง ครับผม ครับ ก็ปลอดภัยดี ครับนะครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของการเดินทางก็ย่อมมีอุบัติเหตุได้
ก็ก็ก็ให้ระวังระมัดระวังด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ๆที่มาเที่ยวในค่ำคืนนี้
ใช่วันนี้ก็เหมือนกันขอให้ทุกท่านเดินทางดีๆด้วยนะคะอย่าประมาทก็แล้วกันเมื่อคืนคือจริงๆมีมีรถคันหนึ่งเขา
นะครับผม อ่าฮะ
จอดประสบอุบัติเหตุอยู่แล้วแต่มันไม่เห็น
อ๋อเขาจอดก่อน
ใช่มันมืดด้วยแล้วก็คือชนแล้วก็หักหลบแล้วก็รถคุณแม่ก็ชนกับต้นไม้นะคะ
อ๋อแต่ก็ปลอดภัยดีไม่เป็นไรนะครับผม
อ่า หาหนึ่งหาเก้าค่ะ
แสดงว่าอันนี้อาจารย์แอนมาแล้ววันนี้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจันบอยมาอีกนะ
ห้า ห้าหนึ่งได้
อ่า
หาเก้าอันแล้ว
แดด
หาเก้าอันแล้ว
เดี๋ยวจันบอยก็มาอีกแต่ว่าเขาเขาจะถอดสำลักออกตั้งนานแล้วเขาไม่ไม่ขาย
แต่เจออาจารย์ตามเมื่อคืนนี้
เออเดี๋ยวเปิดสำนัก
ได้ ได้แล้ว
ไม่ได้
อ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วง่นี้
ใช
เดี๋ยวน้องแอนพักไหม
พักสิคะ
พักก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
เปลี่ยนชุดแป๊บนึงว่าเต้นไม่ถนัดค่ะ
นี่ฮะเสียงปรบมือให้กับน้องแอนอรดีและก็พี่บอยศิริชัยนะครับได้พักสักครู่นะครับ
พบกันในช่วงที่สองนะคะขอบพระคุณ
เดี๋ยวจะฟ้าไปเพิ่นถือเงินมาให้อยู่จะฟ้า
อยู่นานๆก็ได้ค่ะ
ถือเงินมาให้อยู่
โอ้น่ารักน่ารักมากๆขอบคุณทุกคนที่รักสนับสนุนแล้วก็เมตตาแอนแล้วก็พี่บอลแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะคะ
อ่าอบอุ่นอบอุ่น ครับ โต๊ะข้างหน้าสะกิดที่จนเหลิงหมดแล้ว
สะกิดทำไม สะกิดทำไมคะ
สะกิดจนเหลิงหมดแล้ว
อะไรอะไรเดิน
อัน ย่ำไทยสีย่ำไทยเพิ่นสีหอมกันแต่จากนอนแล้วพัน
แม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ย
แม่มาจองโต๊ะหน้าไม่ใช่อะไรนะเนี่ย
ทำไมฮะ
รอหอมแก้ม
เออ
รอดูหอมแก้ม
นี่ครับ
ค่ะ